เป้าหมายของการมีชีวิตคือการตื่นรู้และการเวกอัพเป็นกระบวนการของการวิวัฒนาการทางจิตที่เรียกว่าการตื่นรู้สุดขีดสู่กระบวนการของการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้มันคือการค้นพบสนามควอนตัมที่ทําให้คลื่นสมองของเราเข้าสู่แคลมเเวฟซึ่งเป็นคลื่นสมองของการค้นพบศักยภาพสูงสุดในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้คู่มือเวกอัพสุดขีด ไม่ได้เป็นเพียงหนังสือแต่เป็นคอร์สเป็นโปรแกรมพิเศษที่รวบรวมอ e ีบุ๊กออดิโอบุ๊กรวมทั้งโปรแกรมพิเศษที่เชื่อมคลื่นสมองเข้าสู่กันเจาะลึก DNA ถอดอิมแพนหรือวงจรของชีวิตยอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดกระบวนการนี้คือกระบวนการของการค้นพบสุดลับของความสําเร็จการค้นพบอนุภาคของฮิกอนุภาคของพระเจ้าในตัวเราและมันคือ ทางเลือกที่ทําให้เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ new normal ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าคุณจะเข้าสู่โปรแกรมพิเศษนี้ด้วยตัวเองและมันคือการสัญญเตือนอนุภาพที่ทําให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ยอดเยี่ยมบนโลกใบนี้คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทําไมถ้าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิมได้และนี่คือการท้าทายครั้งสําคัญที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่านี่ไม่ใช่คู่มือเท่านั้น มันคือคมภี์จัก,กรวาลมันคือสุขลบมันคือไบเบิลทางจิตวิญญาณที่จะทำให้เราค้นพบความสําเร็จความมั่งคั่งลำบวยและความสุขที่เป็นนิรันดร์มันคือความสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เรากําลังค้นพบความเป็นซูเปอร์เนเจอรัลในตัวเองมนุษย์ที่สามารถลิขิตชะตาชีวิตของตัวเองได้อย่างง่ายดายอย่าลืมนะครับเวกอัพสุดข,ขีดกระบวนการของการตื่นรู้ของชีวิตที่ไรขีดจํากัดที่คุณสามารถค้นพบ และพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง